ครับผม ก็เรียบร้อยเลยนะครับผม ชะโดใหญ่ก็เอาม้วนได้ไปหมดเลยครับ ลืมจับไว้นะครับผม ชะโดก็ขึ้นมา ประมาณหกเจ็ดโลนะครับผมมีสองตัวนะครับ ขึ้นมาจิบน้ำคู่กันนะครับผม ก็เรียบร้อยครับผม ได้ เชือกก็ไปทั้งหมดเลยครับ กระชากลงน้ำหายมิดเลยครับผม ลงไปเอาไม่ทันด้วยครับ แรกก็ตกตรงนี้ครับทีนี้มันม้วนมันลากไปเข้าป่าแล้วครับผม ม้วน ได้ก็จมน้ำไปด้วยครับหายไปเลยครับ โอ้โหมันลืมจับไว้นะครับมันกระชาก หลุดจาก ที่เสียบหลอดนี้ครับผม หายจ่อยเลยครับผมลากเข้าป่าแล้วนะครับ มันต้องแก้ใหม่นะครับผม ถ้าจับไว้ตอนแรกอาจจะอยู่นะครับผมมันลืมจับได้ครับมันกระชากได้ตกหลุดออกไปเลยครับ แม่ครับ ขึ้นมาไม่ถึงสองนาทีครับผมยิงเลยครับ ได้ครับผม